ผมได้ยินข่าวมาว่า
เอาละครับขอกราบสวัสดีทุกท่านนะผู้ผมรู้เลยนะครับซึ่งในวันนี้เป็นเวลาสองทุ่มเดี๋ยวผมจะมาเล่นแบบ ตรงนี้ผมจะมาเกม Among Us กันนะทุกคนแต่ก่อนไปชมที่ผมมีผมมีแอปดีๆมามาบอกนะครับ ก็คือแอป นี้นะครับ แอปนั้นนะครับก็คือแอป iSecurity นะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับผม ที่ Play Store ที่ Play Store พิมพ์แอป iSecurity ตามนี้นะทุกคน แล้วก็เราสามารถทำฟังก์ชันได้หลาย อย่างเลยนะนี่คือผมปลอดภัยแล้วก็แอปล็อกลบไฟล์ขยะผมเล่นคนโปรแกรมได้หมดเลยนะทุกคน
ผมแค่ทึ่งเฉยๆนะแต่
แบตผมหมดช้ามากทุกคนหลังจากผมใช้แอปนี้นะ นี่ปิดแอปเปลืองพลังงานนะทุกคน
ก็ระวังจะเสียเวลาไปสงสัยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง
อ่ะอาจจะรู้ว่า คนอาจจะไม่ นะครับหมดประหยัดแบตนะจะทำให้ ผมเนี่ย สามารถ คือแบตแบบ หมดช้าได้นะครับไปดอกไป นี่ครับผมจะเล่นเกม Among Us นะทุกคนแล้วก็พิมพ์ไป ไม่ใช่พิมพ์ก็เพิ่มไป Among Us แล้วก็เรียกความเร็ว ครับเราเล่นความเร็วเสร็จแล้วก็ไปชมคลิปกันต่อเลยครับผม แต่ตัดตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม กันแล้วนะครับกับเรื่อง Among Us กันนะทุกคน Among Us เออ Among Us Among Us เออ ผมก็อัดคลิปได้นานแล้ว แล้วเรามา
อ๋อไอ้เรื่องที่ให้ตรวจสอบทราบผลแล้วใช่ไหมครับ
เอ่อ เออเสร็จนี้ก็เสร็จนี้ก็ละกันผมชื่อโรเจมนะฮะบินเจมนะทุกคนใครเข้ามาตอนนี้ผมไม่ทันละ ถ้าผม stream อ่ะอาจจะมีคนมีโอกาสเข้ามาผมขอ crewmate เอ้ยผมขอเป็น impostor ขอ impostor ไอคลิปอยู่ผมหัวร้อนขอ impostor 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 เย้ crewmate อีกแล้วเหรอ ผมเล่นเป็น crewmate นะทุกคน อืม ทำไมเดินช้าจังเลย เออเดินช้าก็ดีแล้ว รำคาญเดินเร็วโอ้โห เดินไม่ตรงล็อกสักล็อกเลย นี่เนี่ยเวลาผมเดินเร็วผมจะติดปัญหาอยู่เนี่ยมันจะติดบันไดอยู่เนี่ย ผมก็ทำ quest อันอื่นกัน เพื่อให้เพื่อนมาทำ
พร้อมไหมที่จะมา training ไปกับเดลิเวอรี่และอัปเดตเทรนด์กีฬาไปกับฉัน กับ Exclusive Content ตอนใหม่ รับชมแบบ Full อี พี ไม่มีโฆษณาคั่น
ไวเกิน แป๊บเดียวเองนะ โอ้ ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำเพิ่งสองถึงสามนาทีเอง หมดแล้วเหรอ คนเราไปมากตักนี้นะ ไวเกิน คนละไปไปได้นะ เพื่อนกดสักทีดิเพื่อน เพื่อน เพื่อนมากด crewmate ขอเป็น crewmate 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 ขอเป็น crewmate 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 ขอเป็น crewmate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  crewmate คุณได้รับสิ่งนี้เดี๋ยวนั้นเป็น crewmate โอ้ฮ่า อีกแล้วโอ้โห คุณได้รับสิ่งนั้นเดี๋ยวนี้จริงๆ อืมจะเป็น จะเป็น crewmate ก็ได้เป็น ห้องน้ำแป๊บ เอ้ย ประตูผีฮานาโกะนี่แล้วจ้า เอ้ย ไม่รู้จะใครดังนั้น ถ้าสองคนได้ฆ่าผมก็เห็นอ่ะ คนได้ฆ่าผมก็เห็นอ่ะ อุ้ย ค่ะ ใครตา ไม่คนหน่อยอีกแล้วนาเกเดอ โอ้โหเก่งมันไม่เนาะ ไม่ไม่รู้วิทองแม่โน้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 แม่โน้ จะบอกนะ เขาจะโหวตผม ผมเป็นสีของ ผมสีขาวผมไม่ได้ไอ้สีแดง แรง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  แรง แรงยอนแอคพาว you mean อืม ใครอาบาน แล้วเป็นคน report เองด้วยลูก
กับคนที่คุณรักหน้าจอทีวีขณะละครออกอากาศ
สีดำก็ออก มันมันออกกันรัวๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งสังเกต คน มันโทรศัพท์มันก็โทรศัพท์ มัน iPad มันก็ iPad โอ๊ย ตามอันนี้เลยหนีเล่นในโทรศัพท์เอง อืมเดี๋ยวโทรศัพท์มันกลับหัวนะเพื่อน อืมมันต้องเอาเอิมด้านหัวมาไว้ทางนี้ ด้านหลังมันไปไว้ทางนี้
แอล จี โอ แอล อี ดี Evo จอเปล่งแสง
เออแต่ช่างมัน
A ในทุกพิกเซล มอบความดำ
อืม
สีสันสมจริง เปิดมิติใหม่แห่งแสงสีด้วยเทคโนโลยีแห่งยุค แอล จี โอ แอล อีดี
อืมมันต้องแบบนี้นะทุกคนเรามันไม่เหี้ยวอย่างนี้ อุ้ยกลับ
แต่ว่าอย่ากินเยอะเกินไปนะ เดี๋ยวจะเสาะท้อง ท้องเสียจูจูอย่าโทษข้านะ